สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับย่าใหญ่นะคะในวันขึ้นปีใหม่นะคะวันที่ หนึ่ง มกราคมก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะสำหรับปีใหม่นี้นะคะสำหรับคลิปนี้ย่าก็จะมาเล่านะคะเรื่อง assignment ที่ที่ยากเนี่ยนะคะบางทีก็ช่วยพัฒนาทักษะเด็กๆที่ถูกประเมินว่าเป็น low qualify เนี่ยได้อย่างไรนะในบางครั้งเนี่ยเราก็บอกว่า การที่จะให้ assignment เด็กๆเนี่ยควรจะต้องให้มันสอดคล้องกับคุณสมบัติของเขาพื้นฐานของเขาใช่ไหมคะอ่าอันนั้นย่าไม่เถียงนะคะเป็นสิ่งแรกเลยที่เราต้องคิดนะคะว่าเฮ้ยการที่จะให้ exercise และ assignment อะไรเนี่ยมันก็ควรต้องดูว่าเด็กมีพื้นฐานอย่างไรนะแต่สำหรับย่าสิ่งสิ่งที่ได้พบเนี่ยเอ้ยสิ่งที่ได้พบคือด้วยย่าที่ย่าใช้เทคนิคในการสอนที่แตกต่างไปนะคะย่าไม่ได้ใช้สิ่งที่ประเมินแบบถูกผิดเนี่ย A B C D อ่ะนะถูกผิดอย่างเงี้ยแต่ย่าเป็นคนที่สอนเพื่อพัฒนา skill ทักษะนะคะเพราะฉะนั้นเขาจะต้องทำได้จริงไงเพราะฉะนั้นอันเอมุมมองตรงนี้มันอาจจะแตกต่างกันนะคะจากที่ย่าได้สอนเขามาหนึ่งคอร์สเนี่ยก็ทำให้ย่ามองเห็นว่าบางคนมีทักษะที่สูงกว่ากว่าคะแนนที่เขาได้รับจากการประเมินนะคะย่ามองว่าเขาสามารถนำไปใช้ได้จริงนะคะแล้วก็ทำได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะซึ่งซึ่งมันทำให้เขาเสียโอกาสมากเลยนะคะในตรงจุดนี้อ่ะเราไม่เราเมื่อเรารู้อ่ารู้สภาพผู้เรียนของเราแล้วเนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะสร้าง assignment ได้เหมาะสมใช่ไหมคะนะซึ่งสิ่งแรกเนี่ยที่ย่าต้องพิจารณาก็คือผู้เรียนเนี่ยมามีพื้นฐานอะไรมาบ้างอ่าแน่นอนเขาผ่านหนึ่งคอร์สมาแล้วอิงหนึ่งอ่าสมมติตอนนี้มาอิงสองเนี่ยย่าก็รู้แล้วอ๋อเขาสามารถเขาอยู่กับเราเขารู้แล้วว่าเขาต้องคิดคิดอืมคุณต้องมีไอเดียนะมันเจิดอย่าอย่าแบบไม่ทำอะไรนั่งไม่นั่งคิดไม่ได้เราต้องคิดถ้าไม่คิดเราก็จะไม่ได้คอนเทนต์เราก็จะไม่สามารถที่จะเขียนหรือพูดต่อได้เลยนะคะนั่นคือสิ่งที่ทุกคนเรียนรู้รับรู้หรือการที่จะหาคอนเทนต์มาเนี่ยได้มาจากไหนไปไฟล์เอาสิคะเออไปหา Google สิคะไปหา definition สิคะใช่ไหมคะเขาสามารถที่จะหาได้หรือ คิดเป็นไทยก่อนสิคะ ไปเข้าแอป translation สิคะ อืม หรือถ้าเป็นประโยคง่ายๆ ก็คิดเองสิคะ อ่า you can use your own idea your your own อะไรฮะ uh, fundamental uh, knowledge ใช่ไหมคะ นั่นคือสิ่งที่เขารับรู้มาเมื่อคอร์สที่แล้วนะคะจากการที่เขาอธิบายตัว figure อธิบายกราฟนะคะ หลายๆคนทำได้ดีนะคะมาอันนี้ย่าก็มองว่าเออเขามีพื้นฐานพวกนี้แล้วอ่าย่าก็ให้ assignment ที่เป็นไง มันต้องท้าทายเพิ่มมากขึ้นอ่าท้าทาย ย่าให้ฟังอ่า Albert Einstein quotes นั่นก็คือตัว saying ของ Albert Einstein ในในแง่ของความคิดของเขานะคะเขาก็จะมี quotes ก็คืออะไรฮะคำพูดที่ quote เอามาไว้นะคะมี ยี่สิบ คำพูด เยอะมากนะคะซึ่งล้วนแต่แบบน่าคิดทั้งนั้นนะเป็นตัวที่สร้างแรงบันดาลใจ inspiration motivation ให้กับผู้เรียนได้ด้วยนะจากตัวคอนเซปต์นี้ย่าก็บอกให้ฟังจากอะไรฮะจากคลิปก่อน ฟังจากคลิปแล้ว you have to uh, write it down นะคะ write the subtitle down นะคะเขียน subtitle ทั้งหมดนะมี ยี่สิบ quotes ที่ว่ามาจากนั้น ยี่สิบ quote ย่าก็แจก แจกแต่ละ quote ให้กับแต่ละคนย่ามีนักเรียน ยี่สิบสี่ แต่วันนั้นมากัน ยี่สิบ พอดีนะคะก็ได้ไปคนละหัวข้อ แต่ละคนเนี่ยให้ไปอะไรฮะ ให้ไปหา meaning ของมันนะก็คือ what do you think about this quote ใช่ไหมฮะ หา meaning ว่ามันหมายความว่าอะไรด้วยด้วย your word your own words then you have to uh, support your idea with อะไรฮะ with example นะคะ ซึ่งบางทีนะบางคนก็ไม่ค่อย find out ก็คือขี้เกียจหาตัวอย่างนะ ถ้าไม่หาตัวอย่างนั่นหมายความว่าคุณเข้าใจไม่ถ่องแท้ถูกไหมอ่าก็มีบางคนรู้ว่าย่าชอบสิ่งไหน แต่มันไม่ใช่เรื่องการที่ว่าย่าชอบนะ แต่มันเป็นเรื่องจริงนะคะซึ่งควรจะเป็นอ่าทุกคนก็ทำมันดูเป็นงานหนักนะ เมื่อคุณต้องทำหนึ่งเรื่อง แล้วหลังจากนั้นคุณก็ไป take จากเพื่อน ยี่สิบ อันมารวมไว้ มารวมแล้วคุณก็อ่านของเพื่อนเนี่ยคุณชอบหรือไม่ชอบอย่างไร คุณก็แก้ไขจากของเพื่อนอีกอีก สิบเก้า หัวข้อ งานหนักไหมหนัก งานหนัก แต่ งานหนักแต่คุณได้อ่านถูกไหมฮะ อ่านแล้วก็แสดงความคิดเห็น เหมือนคุณทำ ยี่สิบ นั่นแหละ แต่มันมี อะไรฮะ มีการลด pressure ด้วยการที่คุณมีของเพื่อนมาให้แล้วบางส่วนอ่า บางคนก็เห็นของเพื่อนมัน complete และ perfect อืม you ก็ use เลย use อันนั้นว่า เออ I agree with him นะ I agree with him นะ เป็นการเรียนซึ่งอะไรลด pressure เขาก็จะได้ในแง่ของ reading แต่บางคน ขยันนะ ก็มีของตัวเองใส่ลงมาอ่า อย่าก็ ต้องให้ favor เลย อ้าว เอาไป A บวก อ้าว มีด้วยเหรออาจารย์ A บวก ทำไม ใครใครห้ามล่ะ ไม่ให้อาจารย์ให้ A บวก ถูกไหม A บวกคือเท่าไหร่ อ่ะ สี่จุดห้า หรือ สี่ สี่จุดสองห้า อ่ะ สี่จุดสองห้า เอ๊ะ ทำไมมีอย่างนี้ คือการ การอะไรอ่ะ การให้การเรียนรู้ไม่มีข้อจำกัดหรอกค่ะ มันไม่มี format นักเรียน ใช่ไหม ทุกคน มันไม่มี format อย่าไป ติดยึดอยู่กับ format นะ ไม่งั้นเด็กก็จะ ไม่รู้จัก การ flexible ถูกไหม ทุกอย่างคุณ create ได้ด้วยตนเอง อืม อย่าไป ติดยึด เสร็จแล้วการช่วย ช่วยกันเรียนอันเนี้ย การช่วย ช่วยกันเรียนอันนี้มันก็เลยอะไรฮะ ให้ดูเหมือนว่า มัน flexible มัน มันช่วยลด pressure มันเหมือนว่าตัวเอง ไม่ได้เรียนเยอะอะไรอย่างเงี้ย แต่เปล่าเลย คุณก็ต้องเรียนทั้ง ยี่สิบ โค้ดนั่นแหละ นะคะ เขาก็ทำส่งอู เป็นไงคะ คุณ คุณสามารถที่จะทำงานอย่างน่าภาคภูมิใจ นะคะ น่าภาคภูมิใจมากเลย ลด pressure แต่ได้งานแบบ marvelous มาก นะคะ งานยิ่งใหญ่ สี่สิบ ไอ้ ยี่สิบ โค้ดเนี่ย ทำ report ได้เลยนะ นะคะ แต่ละหัวข้อทุกคนก็จะใส่อะไรเข้าไปให้มันดูอลังการน่ะ ให้อลังการ ปรากฏว่า ย่าก็ amazing เลย เป็น amazing assignment คือ เขาได้งานที่แบบ ยิ่งใหญ่อะ จากที่เรามองเขาว่าเขาน่าจะทำงานแบบ ได้ทีละ passage passage ไปอะไรเงี้ย อันนี้ ยี่สิบ passage เลย ย่าก็เลยต้องนำมานำเสนอนะ ต้องมานำเสนอในคลิปนี้ถึงเทคนิคอันนี้ว่า assignment ที่มันดูยากๆเนี่ยนะคะ อย่าไปคิดว่าเด็กจะทำไม่ได้นะคะ อย่าคิดว่าเด็กทำไม่ได้ เราคิดไปเองนะคะ ผู้เรียนเนี่ยมีศักยภาพบางทีมันเขาไม่ได้ไม่ได้เอ่อปล่อยออกมา ครั้งนี้เราเราสามารถที่จะให้เขามาเป็น step step มีพื้นฐานความรู้แล้ว มีพื้นฐานความคิดปั๊บ เขาสามเอาสิ่งเหล่านั้นมาประมวลกัน เออ แล้วก็มาสร้าง สร้างผลงาน เออ แล้วมีอีกอันหนึ่งที่เป็นตัวผลักดัน push them นั่นก็คือการให้เกรด อืม เดี๋ยวพวกเขายังไม่หนีจากการที่อยากจะอะไร อยากจะได้เกรด อืม นะคะ บอกว่าเทอมนี้เราจะต้องประเมินโดยให้ A B C D อ่า บางทีได้ B บวก O บางทีได้ A ลบ อ่ะ แต่ อ่า ย่าจะให้แค่ A B C เท่านั้น C นี่คือ wrong concept อ่า คิดคอนเซปต์ผิด แต่คุณได้เขียน คุณได้เขียน คุณได้คิด แต่คิดผิดก็ไม่เป็นไรนะคะ คุณได้เขียน เพราะฉะนั้นคุณจะต้องได้ C you can communicate อย่าลืมนะคะว่าคุณน่ะสอนภาษานะคะ ไม่ได้สอน อ่า ปรัชญา ใช่ไหม อืม คุณสอนภาษา คุณไม่ได้สอนปรัชญานะคะ อย่าเอาวิชาปรัชญามาผนวกนะ เพราะฉะนั้น คลิปนี้ เอ่อ ดูจะยาวไป ก็เลยมาย้ำเน้นว่า assignment ที่ยากๆ บางทีมันไม่ใช่ เอ่อ คุณต้องลองดูนะ มันอาจจะทำให้เด็กพัฒนาได้อย่างน่าทึ่ง เหมือนอย่างที่ย่าพบเจอนะคะ โดยการที่ข้อหนึ่ง ให้มันสอดคล้องกับพื้นฐานที่เราให้ไป อ่า สอง หาเทคนิควิธีนะคะ หาเทคนิควิธีนะคะ ที่จะให้ช่วยกันเรียนนะคะ ให้ช่วยกันเรียน อืม นะคะ และสาม ต้องมีตัว push ตัว motivate นะ จะเป็นด้วยวิธีการใดก็ได้นะคะ ของย่าใช้ใช้เกรดเป็นตัวขับเคลื่อนนะคะ เป็นตัวขับเคลื่อนนะ เพื่อให้เขาใช้ความคิด อืม หนึ่ง ดูพื้นฐานเขานะว่ามีอะไรมั่งของย่านี่มีพื้นฐานทางภาษา พื้นฐานทางการแสดงความคิดด้วยตัวเองอะไรเงี้ย อันที่สอง อ่า อันที่สอง อ่า ให้ใช้วิธีการช่วยกันเรียน ช่วยกันเรียน ช่วยกันเรียนแต่ แอบมีให้คิดเอง ช่วยกันเรียนเพื่องานที่ อลังการใช่ไหมฮะ แล้วมันเกิดความภาคภูมิใจอ่ะ อ่า สาม อาจารย์อย่าลืมมีอะไรไป พุชเด็กๆ อืม นั่นคือการประเมิน การประเมินแบบ แบบเป็นแบบภาษานะคะ ต้องบอกไว้ก่อนนะคะ การประเมินเพื่ออะไร เป็นตัว เขายังไม่ ไม่ทิ้งในสิ่งนั้นก็โอเคให้มันยังคงอยู่นะ เพื่อช่วยให้ งานมัน ได้ อยู่ในคุณภาพที่ ที่ดี มันก็ รับได้ นะคะ สำหรับ วันปีใหม่นี้ก็นำสิ่งดีๆมาให้ค่ะ สำหรับ ทั้งผู้อะไรฮะ ผู้สอนและผู้เรียนนะคะ อันนี้ ผู้สอนมากกว่านะคะ อย่าลืมติดตาม Mama Yai นะคะใน YouTube Channel นะคะ สวัสดีค่ะ